Ban a hero.
ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้
ด้วยใส่ไป
เรามาเล่นฮอ
สวัสดี
เลย
นกัน พบกับผม Flukesky แล้วก็ ผู้หญิงคนหนึ่ง
กอแก้วสวย
ข้าวไหนอ่ะ
ฮะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
บอกว่ากอแก้วสุดสวย
โยนทิ้งเลยใช่ไหม
ตามตรง ตรงตรงสวยไม่สวย ไม่สวย
สวย
เลี้ยงเราท
<laughs>
Thunder
วันนี้เรามาเล่นแบบโหมดแบบมิดวอลกัน
wisely.
เก็บตังค์ เก็บตังค์นะ เออ พูดแล้วว่าเก็บตังค์นะ
Tundra.
เอาตัวอะไรดีพี่
มีผมกับน้องที่ฮะ
เอาตัวอะไรดี
เอาตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวดิ
ตัวอะไรดี
เดี๋ยวเพิ่งรีบรีบเหรอ
เอาตัวอะไรดี เอาตัวอะไรดี ดูฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน
Forsaken Archer.
ดูฝั่งนู้นกันแป๊บนึง เขามีแคนมาตั้ง
Puppet Master.
สามคน ดูดิ โอ้ย
เราก็แคนนะแคนที่แปลว่าสามารถ
รำคาญเสียงก็ไม่เป็นไรเด้อ
Gunblade. Monkey King. Let's get it on.
มา
อุตะจะสู้ได้ไหมเนี่ย
Pebbles.
จากคลิปที่แล้วที่ผมเล่นฮอนรู้สึกว่า
Solstice.
จากนั้นก็ประมาณเกือบปีแล้วล่ะ
Kronos.
ปีแล้วที่ เพิ่งหัดเล่นเลยแหละ กลับไปดูนะว่าหัดเล่นเมื่อ 2-3 อาทิตย์กันเล่นตอนเนี้ย เล่นมา ครึ่งปีแล้วมั้ง พูดมั้งดิ
อะไร
ให้พูดคนเดียวนี่อยู่รายการกัน2คนนี่พูดคนเดียวเลยเนี่ย
ให้เป็นดีเจไงล่ะเป็นแขกรับเชิญ
โอ้โห พูดงี้
เขา คนฟังเขาคงจะงงอะว่าเราอะไรกันเนี่ย
ใช่ก็งงงง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ ตรงๆนะ แหลกเวอร์ <laughs> แหลกเวอร์
เอาเหอะทำใจทำใจ
โอเค เพื่อคนดูยอมได้ ไปยอมได้
เออคือ
แล้วตัวพี่ไปไหนวะ เอาอยู่นี่
มังกี้ห้าวแล้วมังกี้ห้าวเดี๋ยวตายจะหาย
เราจะไม่ใช้คำหยาบนะในการพูดในการอย่างนี้
โอเค
มั้ง มั้ง ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็ปล่อยแม่ง
โอ้โหคุณนวด
จะพยายามนะ
ถือว่ากูไม่แคร์ ถือว่ากูไม่แคร์
<laughs>
I'm a stone throw away.
แคร์ทำไม ทุกคนก็เคยพูดคำหยาบอะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง ใช่ปะ
อ้ายเจ็บ
ใช่ปะเหยิน
อะไรที่เรียกใครอยู่
เออเดี๋ยวก่อนเถอะ
จะตายแล้วถอยเนี่ย
โอ้ยแหลกว่ะ นี่ตันผ้าตันโง่ๆเลยกูเอ้ยเดี๋ยวดิ
เหนียวไปโว้
ก็มาโชว์เกียร์อะ
พี่ว่าถ้าออกกัน5ตัวพี่ว่าพี่แหลกโคตรเลยวะ ไม่เป็นไรแต่พอได้อยู่ แน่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  อุ๊ยอะไรอะตัวอะไรขี่หลังด้วย
วันนี้วันครูสวัสดีวันครูค่ะ
หมูป่า
เออไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
หนาว หนาวใช่ปะล่ะ
อะไรนะ
วันหนาว
วันนี้วันพฤหัสวันนี้วันครู
วันนี้วันหนาว วันครู ครู
อะไร อะไรเล่นอะไรเนี่ยพี่
ถุย โซวิ่งไปเปิดเลยโซ ตัวทองอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นนั้นนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปทำไม ไปทำไม นั่นนั่นนั่น ไปทำอะไรน่ะโอ้โห
ถามแป๊บเอาเมื่อกี้พี่บอกให้เข้าไปเปิดเนี่ย เปิดแล้วไม่ปิดให้น้องด้วยนะ
โอ้โหดูดิ ดูดิ รอก่อนรอเกิดก่อนเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
เกิดในบ่อน้ำอะนะ
ประมาณนั้นแหละ แล้วไปทำอะไรอีกน่ะ
อ้ายเกือบ
โอ้ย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 ดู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 
โอ้ มาจากไหนเนี่ย
ดูดูกลับมาเถอะกลับมาเถอะ
พี่พี่ พี่ พี่หมี
โอ้ยเวลแค่เวลสามอย่าเวลสามเวลสองอย่าไปบวกเลยจริง
พี่หมีหนูว่าอัดใหม่เถอะ
เมื่อกี้บางที่พูดอะไรผมไม่ได้ยิน
ๆดูก่อนเผื่อมีพริกเผื่อมีพริก
จะไม่จะกินข้าว
พอดีมันเบา
ฮะ
จะกินข้าวมันเล่นไม่สะดวก
เฮ้ยอย่าเพิ่งกิน อัดไปก่อนเดี๋ยวค่อยๆถัดไปทีละเทคทีละเทค ใช่ปะ
โอ้
ยากอะยากอะยากอะ
ดูดิมาเป็นชุดเลยอ่ะ
รู้เลยว่านี่ผมต้องเปลี่ยนคอมใหม่ โอ้ไปทำอะไรตั้งตรงนู้นน่ะ
<laughs>
คืออย่าไปประมาณกลางน้ำสิให้มันมาหาเราเองสิ
แม่ก็แกะดีๆดิแกะเรียงตามตัวอย่าหักปลามาแกะ เห็นไหมบอกแล้วมีเสียงข้างนอกเข้า
โอ้ โหน่าเกลียดอ่ะ
บอกแล้วให้
ผู้หญิงหัวเราะแบบน่าเกลียด
อัดใหม่ อัดใหม่เหอะ
รู้สึกว่าเล่นเป๊ปเก่งนะ
อัดใหม่อัดใหม่
แต่รู้สึกไม่มีอวตารเขา
อัดใหม่เหอะอัดใหม่อัดใหม่ขอร้อง
What
อัดใหม่เหอะ
วิ่งไปเปิดไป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  ไม่ต้อง
โอเคอัดใหม่นะ โอเคป่ะ
นะไปให้ช็อตอีก เอาไม่สนนะ
Illusion.
โอ้โห มันมาแหลกอย่างนี้
ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกัน
แล้วไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ
อยากกินปลาหมึกอ่ะแม่ เดี๋ยวค่อยเท ยากทำ
ทำไมไม่ซื้อกุ้งมาวะ
กุ้งที่ไหนมี
โอ้โหโดนช็อตอีกแล้ว มันจะไม่เหลือเลือดแล้วเนี่ย
กุ้งมันกุ้งฝอยคนไทย
แหม กลับ รู้เลยว่า เครื่องผมต้องเปลี่ยนคอมแล้วล่ะ เวลาอัดเกมอย่างเงี้ย
Smackdown.
แค่ร้อยมีคนทำสโมกดาว
ทำไปได้ ตามมาตามมาเร็วเร็ว
เขาบอกว่าร้านนวดที่แหลกกับ
Double tap.
เอ้า
พี่น้องเขาไปก่อน
ใครโยน
แล้วแล้ว
แล้ว
ไปโอ้โหไปทำอะไรอ่ะ
แล้วใครโยน
เขาหมด
Double tap.
แล้วใครโทรมา
I'm a stone's throw away.
ที่ได้ยินเขาพูด เฮียเต้ย
โอ้นอต
ตัวนี้ดีกว่าไหมดีกว่าไหมเนี่ย
จะขังไว้ทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย ตันไม่ได้
โอ้โหเกลียดตัวนี้จังนี้จัง
Massacre.
โอ้โหดูดิ ทีมปาไป61แล้ว โอ้โห
หนูปลาไป6ตัวแล้ว
อายเขาเนี่ยแพ้เนี่ยอายเขาเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าให้ปิดวิดีโอได้แล้วค่ะ
หา
เล่นมือเดียวหนูค่ะ
อะไร
Haste.
ทางเยอะๆขนาดนี้โอ้เจ้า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  โอ้โหตั้งนานเพิ่งเวล6เนี่ย เอาไปแก
แม่นั่งเต็มเลย
ลาดทำไมหรอพวกนาย
เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะ
ไหลหลุดแม่เขาต้องการเงินไอ้นุชมันไหลหลุดนะ รู้ไหลมันหลุดน่ะ เข้าเฝือกอยู่ตอนนี้เขาถึงต้องการเงินไง
สาตันได้ยังจะลาดนะครับ
จะได้ไปหรือเปล่ามันไหลมันหลุดอ่ะ
ต่อเลยต่อเลยปะปะ
แม่เขาบอกไหลมันหลุดไปเข้าเฝือกหรือยัง
โอ้ย ใครรำคาญก็ขอโทษนะฮะผมเป็นหวัดหนักเลยแหละ
ไปแล้วแต่เข้าเฝือกก็ยังไม่ได้โทรถามแม่ อยู่ดีๆมันก็หลุดลงมา ไหลหลุดต้องเข้า
เออเออ
ไม่ไปดูเขามั่งแล้วพวกแก
Are you ready to rock?
บอกแม่ก็ลำบากนะถ้ามันไหลแล้วมันจะทำ
I'm a stone's throw away.
ไป ไม่รู้มันไม่โดนตัวเลยวะ ไม่รู้ไม่อยู่ดีๆมันหลับ
ระวัง
อะไรของมัน
โอ้โหหวานด้วยนี่หว่า
เฉยเลย
Ready to rock?
ไม่รู้มันเข้าเผือกหรือยังนะแม่ปกติกูก็ไม่มีเวลา
I leave no stone unturned.
ไหลหลุดเมื่อวันสองสามวันก่อนแล้วเขาบอก หลุดเพราะไอ้นี่มันจะ
About to hit rock bottom.
เออไปดูหน่อย
โอ้ย
I'm a stone's throw
นี่ทีมผมหรือนี่ เออจะ
I leave no stone unturned.
โหแม่แค่ขนาดไม่มีก้างให้มันรู้ป่ะ โอ้
I leave no stone
ได้แล้วเว้ย1 คิว ห้า
ว่า
1 คิวต้องนานเพิ่งได้
เดี๋ยวผมครอบเดี๋ยวผมถามเดี๋ยวคุณ
บอกว่าไหล
นะครับ
แป๊บแป๊บ
เขา
I leave no stone unturned.
ว่าถ้าเวล6แล้วเดี๋ยวผมครอบอ่ะ
Are you ready to rock?
เออเข้าใจปะแก้วโดนเอกสั่งเข้าใจปะ
Stone's throw away.
ยากจัง
ไปหลุดเข้าเผือกหรือยัง
I leave no stone
โนแมสไหมโนแมสไหม เดี๋ยว
แป๊บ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 
มันก็หลุดก็แก๊กอะไรของมันก็หลุด
I
เป็นยังไงบ้าง
stone unturned. Are you ready to
นี่เป็นยังไงกูก็ไม่เข้าใจไหลหลุดไหมถ้าหมอเอ็กซเรย์ดูถ้าไม่หลุดก็ดีไป
โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วเอ้า
แล้วเส้นอักเสบก็กินยาฉีดยาก็หาย
ทีมทำอย่างนี้วะ
โจมตี
ไม่นะทีม โอ้ย
ดีมันตรงด้วยแหละ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยมีไปชั่วดิ
มีทวดไม่ใช่เหรอมีหนู
No stone unturned. I'm a stone
เราไปลาดเขาเลยเว้ยแต่ก็ไม่ตายก็ไม่เป็นไรหรอก
I'm a stone's throw away.
ถ้าโยนมังกี้ไปมันจะผิดปะวะ
They're about to hit rock bottom.
โอ้ทันเดอร์ก็ช็อตเอาช็อตเอา
Not yet. Are you ready to rock? On my way.
แต่เวล6เองเนี่ย
โอ้โหเพิ่งมาครอบมายาวโอ้โหเพิ่งมาครอบ
I'm a stone's throw away.
แม่เจ้าเว้ย
ระวัง
ตายแล้ว โอ้โหทันด้า ทันด้าเหมือนโหด
เอาไปหมดเลย
เหมือนโหดชิบหายเลย
หวานนี่หวานนี่มันหวานมากเว้ย
เหมือนโหดอะ แต่เลือดเหลือน้อยทั้งน้อยทั้งนั้น
ผมซื้อแล้วผมซื้อแล้วผมซื้อหวานมาแล้ว
Are you ready to rock?
ขอโทษทีพอดีเรากินข้าว
แก้วตูบเลยปึ้ง
In a hard place.
ไปกันเองแล้วกัน
โอ้ย อะไรเนี่ยมังคีโดดป้อมเลย
เอาดิตี 2-3 ทีก็ล่วงแล้วในป่าในป่า
I'm a stone's throw away.
Double tap.
Are you ready to rock? I'm a stone's throw away.
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห กลับกลับกลับเร็วกลับเร็วกลับเร็ว
โอ้โห
No stone unturned.
ระวัง
On my way.
โอ้โหนิดเดียวเอง
Are you ready to rock?
Double damage.
On my way. I leave
ไปทำอะไรวะนะ
ไอใส่เพื่อนเลยนะนี่
Earth is my strength.
โอ้โห โอ้ยโดนโดนโดนเยอะโดนเยอะ
I leave no stone unturned.
ทำไมดีวะ
Are you ready to rock? On my way. Are you ready to rock?
เฮ้ยโดนอะไรวะโหโดนผ่านี่ว่ะ
ยิ่งปัน ยิ่งกันนะแม่พี่
โอ้น้อยเร็วๆอันเตีย
มาแล้วเหรอ
On my way.
โอ้โห
โอ้
โอ้โหครอบเลยวะเนี่ย
Are you ready to rock? I'm a stone's throw away.
Now then. Double tap. Contemptible.
I'm a stone's throw away. Are you ready to rock?
Invisibility.
I'm a stone's throw away. Not yet. I leave no stone unturned. I'm a stone's throw away.
มาบังเขาทำไมอ่ะ อ๋อ
Are you ready to rock?
Now then, absolutely spiffy.
I leave no stone unturned. I'm a stone's throw away.
แย่แล้วโดนดันป้อมไปป้อมหนึ่งแล้วเนี่ย
I leave no stone unturned.
ทำไงทำไง
ไอ้บ้าโยนกูเข้าวงดิ
Are you ready to rock?
โจมตี
About to hit rock bottom.
รีบเกิดกันเลยเร็ว
Absolutely spiffy.
โอ้แม่เจ้า No stone unturned. Are you ready to rock? I leave no stone unturned. Earth is my strength.
ๆไปป้อมป้อมป้อม
โอ้นอนถ้ามันมาครอบเลยนะ เอาให้ได้เยอะๆนะ
อุ้ยโอ้ Archer
Not yet.
โอ้โห Thunder แม่ง Archer เชอร์เชอร์ Thunder งั้นเลย
I'm a stone's throw away.
โจมตีครับ
โอ้โหเต็มเลย
I leave no stone unturned.
อ้าวกดผิด
ร้อยมันมา
ไปกดโดนแผนที่อ่ะ
กวาดฟ้าที่
เดี๋ยวว่าให้
I'm a stone's throw away. I leave no stone unturned. I'm a stone's throw away.
สอง
เดี๋ยวเอาป้อมลิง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 มานี่กันลิงเดี๋ยวผมจะบิงให้เดี๋ยวสองตัวไหวไหมสองตัวไหวไหม
I leave
ตัวเดียวก็ได้มา
no stone unturned.
โอ้อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลย
เอาไหมโซ่โซ่โซ่
อะไรแม่นี่มาแจก
อะไรขี่เท้าอยู่
ยัง
Are you ready to rock?
อ้าวไม่ไม่มันมา
I'm a
โอ้โหคอซะอย่างนี้
Absolutely spiffy.
โจมตีสิ่งก่อสร้าง
Splendid.
ครอบอะไรดูเพื่อนหน่อยนะ
In stone.
On my way. I'll kill two birds with one stone. They're about to hit rock bottom.
ระวัง
I'm a stone's throw away. Are you ready to rock?
โอ้ย
Not yet.
Homicidal! Fabulous! It's a three-way!
Invisibility.
Stone unturned. I'm a stone's throw away. On my way.
Double tap.
I'll kill two birds with one stone.
Nemesis.
เฮ้อโง่
I'm a stone's throw away.
ล้มไปบ้ามันอีกนานเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวก็ไม่นานละ
Serial killer.
ช่วยกันหน่อยดิ
ออกท้าฟ้าดีไหม ถามตรงๆเลย
I'm a stone's throw away.
Fabulous!
On my way. I'm a stone's throw away.
Retribution.
They're about to hit.
Double tap.
ป้อมหน่อยป้อมหน่อยเร็วป้อมหน่อยเร็ว
The Legion has destroyed a Hellborn tower. Haste. Absolutely
โอ้โหนิดเดียวเองเชอะ
Yes,
ดีกว่า
พลิก
ready to rock.
เดี๋ยว ฮัลโหลใครหรือ
พลิกไง
มันต้องทำไมกูต้องตัดเสียงด้วยวะ
Double tap.
โอ้โหลิงแม่งสุดยอด
เป็นร้อย
Massacre.
ไป
โหดจริงโหดจริง
อ้าวโอ้โหไม่มีใครตามกูเลย
I leave no stone
ดูดิเอา
Not yet.
โชคดี
โอ้โห
โชคดี โชคดี
แม่งไม่มีใครตามกูมาเลย
เดี๋ยวข้าไปให้แก
โชคดีพี่โชคดี บิ๊กไมค์ไม่ได้ยิน
ทิ้งกันหน้าด้านๆไม่กล้าทำแบบเนี้ย
แต่ไม่ใช่คุณ
Double tap.
Stone. On my way.
มาเลยมาเลย
They're about to hit rock bottom.
อุ้ยตายตายตายอุ้ยตายตายตายมันมาแล้วออกมาดิออกมา
I'm a stone's throw away. I leave no stone unturned.
ดิออกมาดิออกมาดิ
แอบไปแอบมาเออผัว เมียเขานะอย่าไปพูดมากเกลียดแบบ
Are you ready to rock?
อย่าพูดมากว่ามันน่าเบื่อหน่อย
Stuck between a rock and a hard place.
I'm a stone throw away. Are you ready to rock?
แก้วมัน
ยังไง
I leave no stone unturned.
Archer Archer ข้างหลัง Archer หลัง
โอ้มาโถ
แก้วทำไม24อ่ะ
Not yet.
ป๊อกเด้งสองดอก
I kill two birds with one stone.
โอ้แม่เจ้าลูกหมูสามตัวไอ้กากเอ้ยโหดปะล่ะ
โอ้โหสวนนะสวนมาซะเอาลิงสู้ตายเว้ย เอา เอาตีให้ตายสักตัว เอาดิเอ้ยโอ้โหลิงเอาโอ้โห
Retribution. Hat-trick.
สวยสวย
เดี๋ยวใกล้เอาขวดขายละ
No stone unturned.
เอากระทาฟ้าละ
I'm a stone's throw away. I leave no stone unturned.
Ultimate Warrior. Haste.
เอ้า
Double tap.
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
I leave no stone unturned.
มันใจมากอ่ะอีตัวน่ะ
มาป้อมหน่อยมาป้อมหน่อยมาป้อมหน่อย
Destroy the Hellborn Tower.
I kill two birds with one stone.
โอ้โหนี่กูยืนแทงได้ไงวะ
น้องจะตายแล้วใช่ไหม
โนแมนโนแมนโนแมนเอาได้ไหมไม่ได้ก็กลับ
แพ้
ไม่มีทางบิ๊กไม่มีทางแพ้แน่นอน อัดทั้งทีอัดทั้งทีห้ามแพ้
ตัวถ่วงทีมเออบิ๊กตาหน้ามาอัดกัน
อัดคืออะไร
อัดวิดีโออยู่
อ๋อแพ้
ได้โอ้โหตัว Archer ออกดิ Archer ออกไอ้นั่นน่ะ Archer ออกสุนัขหิมะ
โอ้โห
มีแรงไหมล่ะ โอ้โห ดูดิ
ตีนมาเถอะเอาสุก
แรงไม่แรง
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
ไปคลองแล้วไปคลองแล้ว
ดูคำดูค
เฮ้ยผู้ยิงเล่นบ่นี่
โคนอสครอบได้ไหมพุ่งไปครอบเลย
บอบอ
No stone unturned.
ผู้ยิงเล่นเนี่ยผู้ยิงเล่นบ่
เส้นทางที่ไป
ำเทเบิลเก็บนะเทเบิลเก็บ
ไปเจอเด็กด่าว่าทำได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะจะรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
โอ้โหแม่งโดนลุม โอ้โห บุกเดียวโคนอส
ใช่
เอาดิเอาดิเอาดิ
จะรอด
อย่ายอมอย่ายอมตีป้อมไปตีป้อมไป
แพ้ก็แย่ละ
<laughs> โอ้โห
โคตรโหดอ่ะ
โห
โคตรโหดอ่ะ
อัดวิดีโอเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวกลับมาต่อกันรอบหน้า เดี๋ยวมาอีกรอบนึง